ต้องเชิญคุยได้เลยครับ
ค่ะ
คุยตามปกติ
ก็วันนี้ที่แบบว่าซินแสได้มาดูให้ก็คือรู้สึกสบายใจกว่าในครั้งก่อนที่แบบว่าตัวเองไปหาซินแสมาที่แบบให้มาดูแล้วเขาก็มาแนะนำ คือสิ่งแรกที่เขาแนะนำคือบอกก่อนเลยว่าบ้านเนี้ยมันเป็นบ้านชงสำหรับเราคืออยู่แล้วเนี่ยก็เหมือนกับมันจะไม่มีเหลือไม่มีเก็บแล้วก็แนะนำคือปรับโดยการแบบ จะต้องมีการทุบปรับเปลี่ยนทิศบ้านก็คือ ตอนที่เราฟังครั้งแรกอะเราก็เริ่มเครียด เครียดแบบเริ่มเครียดแล้วก็มันเหมือนกับเป็นความเครียดที่สะสมไปเรื่อยๆจนมีความรู้สึกว่า แนะนำว่าให้แก้โดยการที่แบบปรับทิศบ้านปรับประตูบ้านแต่ในการที่ปรับนะตอนนี้คือ ปรับอยู่ได้แค่ช่วงหนึ่งแล้วพอถึงเวลาที่น่าจะอีกประมาณสัก3 ปี ก็คือจะต้องมาดูอีกทีว่าปรับได้ไหมถ้าปรับไม่ได้ก็คืออยู่ที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะขายทิ้งไหม
โอ้โห
แต่ถ้าเราไม่ขายทิ้งก็คือ หมดตัวนะ มันจะเป็นลักษณะคือมันจะต่างกันจากผิดจากครั้งเนี้ย ที่เราได้ดูคือมันความรู้สึกว่าเราสบายใจ
ครั้งนี้คือดูกับผมแล้วรู้สึกสบายใจและมีทางออก
ใช่ใช่ มีทางออกเพราะเรามีความรู้สึกว่าในครั้งแรกที่เราเลือกบ้านเนี่ย เราเลือกมัน
ใช้เซนส์ของเราเลือกดีที่สุดแล้ว
ใช่เพราะมีความรู้สึกว่าเราเข้ามาอยู่ตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราสบายใจเรามีความรู้สึกว่าเราร่มรื่นแต่พอในครั้งแรกที่เราให้หาซินแสมาดูใช่ให้ซินแสคนอื่นมาดูเนี่ยเรามีความรู้สึกเหมือนเราเลือกผิด
สินแสคนอื่น เลือกซินแสผิด
เลือกบ้านผิด
เลือกบ้าน
เรารู้สึกโทษตัวเองว่าเราเลือกบ้านผิด
โทษตัวเองใช่ใช่คือมีความรู้สึกว่า เราเลือกผิดเรากำลังเริ่มต้นไปในทางที่ผิด
เราก็เลยรู้สึกโทษตัวเอง
โทษตัวเอง
ซึ่งเมื่อมาเจอผมแล้วความรู้สึกนั้นกลับ
เหมือนกับว่าถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนกับยกความทุกข์ทุกอย่างที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ยออกไปเพราะว่าตอนแรกที่เราดูปุ๊บมีความรู้สึกว่าโกรธตัวเองโทษตัวเองแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า
ครับ
เหมือนกับ มันไม่มีอนาคตกับชีวิต อะไรประมาณนั้น
ครับผม
ก็เครียดไปประมาณ2-3 วัน
ครับแล้วตอนแรกที่คิดว่าจะต้องทุบบ้านหรือจะต้องรื้อบ้าน รู้สึกยังไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นมันมีความรู้สึกมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องเหนื่อยอยากทุบคือมีความรู้สึกว่าแล้วเรามันจะอยู่ยังไงแล้วมันจะอยู่ได้ไหมแล้วทุบไปแล้วมันจะดีจริงไหม
ที่สำคัญอยู่ได้แค่ไม่กี่ปีเองก็ต้องมาวัดผลเขาเรียกอะไรอ่ะวัดใจกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ แล้วคือสิ่งที่เราคิดคือมันทุบปรับมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่มีความรู้สึกว่าเราชอบ มันเป็น ปรับเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่บ้านแบบที่เราต้องการตอนแรก แต่ถ้าเราไม่ปรับ มันก็จะกลายเป็นแย่
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยซินแสครูช่างแนะนำคุณแล้วรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึก รู้สึกมันมีความรู้สึกว่ามันแตกต่างมันมีความรู้สึกว่า
ไม่ยุ่งยากอะไม่
เรา
ไม่ยุ่งยาก
ลำบาก
ใช่ๆสบายใจ
สบายใจไหม แล้วการปรับเปลี่ยนไม่ได้มีการทุบไม่ได้มีการรื้อไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรื้อทุบเลยถูกไหมครับ
ถูกค่ะแล้วก็ยังให้คำแนะนำว่าถ้าเราจะเพิ่มตรงนี้ได้ไหมคือมันเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เราต้องการตั้งแต่ครั้งแรกที่ว่าเราอยากได้ซินแสที่มาให้คำแนะนำเราว่าถ้าเราต้องการที่จะทำแบบนี้ ทำได้ไหม
กลายเป็นไปเจอซินแสที่ทำร้ายจิตใจเรา
คือทำไม่ได้แล้วก็
ไม่ดีอีกต่างหาก
ใช่
ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดผิดทำผิดลงทุนผิด แต่วันนี้เราได้แก้ไขปัญหาหรือความรู้สึกอย่างนั้นหายไปเรียบร้อยแล้ว
หายค่ะ
ครับอยากจะบอกอะไรหรืออยากจะแนะนำอะไรกับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดจะหาซินแสหรืออะไรที่เป็นวิทยาทาน
ก็ในการเลือกหาซินแสคืออยากให้ ไม่อยากให้เป็นเหมือนตัวเราคือในการเลือกซินแสคือควรที่จะต้องแบบว่า
ไตร่ตรอง
ไตร่ตรองดีๆแล้วก็คิดดีๆเพราะว่าถ้าเราเชื่อซินแสเพียงแค่คนเดียวเนี่ยป่านเนี้ยคือเราคง
ชีวิตเรา
ทุบบ้านไปแล้วแล้วถามว่าเราคงจะแบบทุกข์อย่างนั้นไปจนคือบ้านมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องอยู่ไปตลอดอะค่ะ คือมันจะกลายเป็นคิดว่าเราทุบเพื่ออยู่ไปก่อนเพื่อที่จะต้องขายทิ้ง
ไปทุบอีก
มันก็คือมันทำให้เรารู้สึกรู้เลยว่าการเลือกซินแส ควรจะต้อง ศึกษาดีๆแล้วก็ขอคำปรึกษาซินแสคนนั้นดีๆก่อนว่า เขาสามารถให้คำแนะนำเราได้มากขนาดไหนสิ่งที่เขามอบให้เรามาเนี่ย คือความสบายใจหรือความทุกข์ใจให้กับตัวเรา
แล้ววันนี้ได้รับสิ่งเหล่านี้จากซินแสครูช่างเป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกว่าได้แต่รับแต่สิ่งดีๆคำแนะนำดีๆแล้วก็ความสบายใจก็คือเหมือนกับ คลายความทุกข์ให้เราไป
ครับ แล้วส่วนทาง พี่ผู้ชายรู้สึกยังไงครับ
ก็อะไรที่แก้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียอะไรมาก เป็นอะไรที่ สบายใจขึ้นเยอะครับ
รู้สึกดีใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคก็ในโอกาสนี้ก็ขอให้ทั้งสองท่าน ประสบความสำเร็จในการอยู่บ้านที่เป็นโชคลาภแล้วก็บ้านที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้ชีวิตทั้งสองท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองรวมทั้งทุกคนในครอบครัวบริวารทั้งหลายมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนาโดยทุกประการ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านที่มีคำถาม และมีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อท่านสามารถติดต่อได้ ในช่องทางตามที่แสดงไว้ที่ขอบจอนะครับทั้ง Facebook Line และเบอร์โทรศัพท์ พบกับผมในรายการเปลี่ยนชีวิตให้รวยด้วยดวงจีนและฮวงจุ้ยในคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ